สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่อง Hugging Face กันนะคะ เอ่อ หลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อนี้ แพลตฟอร์มที่แบบเหมือนเป็นศูนย์กลาง เอ ไอ ของโลกเลยก็ว่าได้ค่ะ
ครับผม ใช่เลยครับ
เห็นว่ามีโมเดล เอ ไอ Open Source เยอะมาก ตั้ง หนึ่งจุดห้า ล้านโมเดลนะคะ
ครับ เยอะจริง ๆ ครับ
ขนาดแบบบริษัทใหญ่อย่าง Meta หรือ Google เอง เวลาออกโมเดลใหม่ๆ ก็มาเปิดตัวที่นี่ก่อนเลย
ใช่ครับ เป็นเหมือนเวทีหลักไปแล้ว
เป้าหมายวันนี้ของเราก็คืออยากจะมาทำความเข้าใจกันค่ะ ว่า Hugging Face เนี่ยคืออะไรกันแน่ มีประโยชน์ยังไง แล้วเราจะเอาไปใช้ต่อยอดทำอะไรของเราเองได้บ้างนะคะ
ครับผม จริง ๆ ต้องบอกว่าหัวใจหลักของเขาเลยคือการเป็นชุมชน เอ ไอ แบบ Open Source ครับ ที่เอ่อทำให้เทคโนโลยี เอ ไอ ล่าสุดเนี่ยมันเข้าถึงได้ง่ายขึ้นมาก
โอ้ค่ะ
ๆ ไม่ใช่แค่สำหรับนักพัฒนาเก่ง ๆ นะครับ แต่คือทุกคนเลยที่สนใจเรื่องนี้
น่าสนใจมากค่ะ แล้วการเริ่มต้นใช้งานนี่เอ่อยากไหมคะ มีค่าใช้จ่ายอะไรหรือเปล่า
จริง ๆ หลายส่วนใน Hugging Face เนี่ยเปิดให้เราเข้าไปลองเล่นได้ฟรีเลยนะครับ
อ๋อ ดีจังค่ะ
ครับ แต่ว่าถ้าต้องการใช้ทรัพยากรเยอะ ๆ หน่อย เช่น ใช้ จี พี ยู ประมวลผลงานที่มันซับซ้อนมาก ๆ อันนี้ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้าง
ค่ะ
อย่างแผนเริ่มต้นก็ไม่แพงครับ ประมาณ เก้า เหรียญต่อเดือน แต่จริง ๆ จุดเด่นมันไม่ใช่แค่เรื่องฟรีหรือไม่ฟรีนะครับ
อืม แล้วจุดเด่นจริง ๆ คืออะไรเหรอคะ
คือคำว่า Open Source เนี่ยแหละครับ มันมีความหมายมากกว่าแค่ของฟรีนะ
ค่ะ
ยังไงคะ คือมันหมายถึงการที่เราเข้าถึงโค้ดได้ เอาไปใช้ได้ เอาไปปรับแต่งต่อยอดได้
อ๋อ ค่ะ
คือ Hugging Face เนี่ยเขาเหมือนสร้างมาตรฐานกลางขึ้นมาเลย ในการแชร์โมเดล แชร์ข้อมูลทำให้งานวิจัย เอ ไอ ยากๆ เนี่ยกลายเป็นเครื่องมือที่คนอื่นๆ หยิบไปใช้ง่ายขึ้นเยอะ
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเป็นตัวกลางที่ทำให้ของที่ดูซับซ้อนมันจับต้องง่ายขึ้น
ใช่ครับ ซึ่งตรงนี้สำคัญมาก มันช่วยเร่งให้เกิดนวัตกรรมใหม่ๆ เร็วขึ้นเยอะเลย แต่ก็ต้องดูเงื่อนไข license ประกอบด้วยนะครับ ว่าเขาอนุญาตให้ทำอะไรได้บ้าง
ค่ะค่ะ งั้นเรามาดูส่วนประกอบหลักๆ ของ Hugging Face กันดีกว่าไหมคะ ว่ามีอะไรบ้าง
ได้เลยครับ หลักๆก็จะมี Models Datasets แล้วก็ Spaces ครับ
อืม งั้นเราเริ่มที่ Spaces ก่อนดีไหมคะ ดูน่าจะเข้าถึงง่ายสุดสำหรับคนทั่วไป ส่วนนี้มันคืออะไรเหรอคะ
Spaces เนี่ยเปรียบเหมือนเป็น Gallery Showcase เลยครับ รวมแอปพลิเคชัน เอ ไอ สำเร็จรูป ให้เราคลิกเข้าไปลองเล่นได้ทันทีเลย
อ๋อ เหมือนมี demo ได้ลองเลย
ใช่ครับ มีเยอะแยะเลย กรองตามประเภทได้ด้วย เช่น อยากลองแอปสร้างภาพจากข้อความ แอปสร้างวิดีโอ หรือแอปเฉพาะทางก็มีครับ
มีตัวอย่างแอปใน Spaces ที่แบบว้าวๆ น่าสนใจแนะนำไหมคะ
มีตัวหนึ่งผมว่าน่าสนุกดี ชื่อ แอล บี เอ็ม Relighting ครับ
ค่ะ ทำอะไรได้คะ
คือลองนึกภาพเราอัปโหลดรูปหน้าเราเข้าไป แล้วก็เลือกรูปพื้นหลังสวยๆที่เราอยากไปอยู่
ค่ะ
แอปนี้มันจะพยายามปรับแสงเงาบนหน้าเรา ให้มันดูกลืนไปกับแสงในพื้นหลังนั้นๆครับ
โห ฟังดูดีจังเลยค่ะ เหมือนตัดต่อรูปให้เนียนขึ้น
ประมาณนั้นเลยครับ ผลลัพธ์อาจจะไม่ได้เป๊ะทุกครั้งนะครับ บางทีก็ดูแปลกๆบ้าง แต่มันทำให้เราได้เห็นว่า เออ เทคโนโลยีมันทำอะไรแบบนี้ได้แล้ว แค่ไม่กี่คลิกเอง
ค่ะค่ะ แค่คลิกคลิกก็ได้ลองของใหม่แล้ว แล้วถ้าเกิดเราอยากรู้ลึกลงไปล่ะคะว่าแอปพวกเนี้ยมันใช้สมองกลตัวไหนทำงานอยู่เบื้องหลัง หรืออยากได้ตัวโมเดลมาใช้เองเลย
อ่า นั่นก็จะพาเราไปที่ส่วน Models ครับ
ค่ะ Models
ตรงนี้คือคลังสมบัติเลยครับ เก็บโมเดล เอ ไอ ไว้กว่า หนึ่งจุดห้า ล้านโมเดล
ล้านห้า
ครับ เยอะมาก แบ่งตามหมวดหมู่การใช้งาน เช่น Computer Vision พวกการมองเห็นของคอมพิวเตอร์ หรือ เอ็น แอล พี การประมวลผลภาษาธรรมชาติ
ค่ะ
ในหน้าของแต่ละโมเดลเนี่ย เราก็จะเห็นโค้ด ดูวิธีเอาไปใช้งาน หรือที่เรียกว่า deploy นะครับ แล้วก็ดูได้ด้วยว่ามี spaces ไหนเอาโมเดลตัวนี้ไปทำแอปบ้าง
อ๋อ เชื่อมโยงกันหมดเลย
ใช่ครับ แล้วก็มีส่วน Community ให้เข้าไปคุยแลกเปลี่ยนถามคำถามกับคนที่ใช้โมเดลเดียวกันได้ด้วย
แล้วโมเดลพวกนี้มันเรียนรู้มาจากไหนล่ะคะ ต้องมีข้อมูลให้มันเรียนรู้ใช่ไหม
ถูกต้องครับ ซึ่งนั่นก็คือส่วนที่ สาม Data Sets ครับ
Data sets
เป็นแหล่งรวมชุดข้อมูลเลยครับสำหรับใช้ฝึก หรือที่เรียกว่า Train Model ตั้งแต่ต้น หรือจะเอาไป Fine Tune ก็คือปรับแต่งโมเดลที่มีอยู่แล้ว ให้มันเก่งเฉพาะทางมากขึ้น
อ๋อ ค่ะ
มีข้อมูลหลากหลายมากครับ กรองตามภาษา ตามประเภทงาน ได้เลย เข้าไปดูตัวอย่างข้อมูล หรือดาวน์โหลดไปใช้ก็ได้
พอเห็นภาพรวมแล้วค่ะ Models Datasets Spaces งั้นลองยกตัวอย่างการเอาไปใช้จริงหน่อยได้ไหมคะ สมมุติว่าเอ่อเราไปเจอแอปใน Spaces อันหนึง ใช้โมเดล Gemini ของ Google แก้ไขภาพได้เจ๋งมากเลย แล้วเราอยากลองสร้างแอปคล้ายๆกันดูบ้าง ทำได้ไหมคะ
ทำได้เลยครับ นี่เป็นจุดแข็งของ Hugging Face เลย เราสามารถกดปุ่ม Duplicate เพื่อคัดลอก Space นั้นมาเป็นของเราก่อนได้เลย
อ๋อ ก๊อปมาเลย
ครับ แล้วเราก็ใช้เครื่องมืออย่างพวก Git Clone Repository หรือพูดง่ายๆคือ Copy Folder Code ทั้งหมด ลงมาที่เครื่องคอมเรา
ค่ะ
จากนั้นก็ติดตั้ง library ที่จำเป็น หรือ requirements ต่างๆ แล้วก็รันแอปบนเครื่องเราเองได้เลย
ฟังดูก็พอทำได้นะคะ แต่ต้องมีความรู้เรื่อง coding บ้างใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ต้องมีพื้นฐานบ้าง แต่เดี๋ยวนี้ก็มีเครื่องมือช่วยเยอะครับ อย่างพอเราได้โค้ดมาแล้ว อยากจะปรับหน้าตาแอป เปลี่ยนสี เปลี่ยนฟอนต์ก็ใช้เครื่องมือช่วยเขียนโค้ดอย่าง Cursor หรือ Copilot ช่วยได้เยอะเลย
อ๋อ อค่ะ
นี่แหละครับ ความดีงามของ Open Source คือเราเอาของคนอื่นมาต่อยอดได้ แต่อันนี้สำคัญมากนะครับ ต้องเช็คเรื่อง License หรือใบอนุญาตการใช้งานให้ดี ว่าเขาอนุญาตให้เราเอาไปทำอะไรได้แค่ไหน แล้วก็อย่าลืมให้เครดิตผู้พัฒนาเดิมด้วยครับ อันนี้เป็นมารยาทที่สำคัญมาก
เข้าใจแล้วค่ะ มีข้อควรระวังอื่น ๆ อีกไหมคะสำหรับการใช้โมเดลหรือโค้ด Open Source พวกนี้
ก็มีครับ ด้วยความที่มันเปิดกว้างมาก ๆ คุณภาพของโมเดลหรือข้อมูลใน Datasets เนี่ย มันก็อาจจะแตกต่างกันไป บางอันอาจจะดีมาก บางอันอาจจะยังมีข้อจำกัด
ค่ะ
ก่อนจะเอาไปใช้งานจริงจังในโปรเจกต์สำคัญสำคัญๆก็ควรจะตรวจสอบเอกสาร อ่านคอมเมนต์ในชุมชน หรือทดลองใช้ให้แน่ใจก่อนครับ ว่ามันตอบโจทย์เราจริง
ค่ะ ชัดเจนเลยค่ะ สรุปแล้ว Hugging Face นี่ก็เหมือนเป็นทั้งเอ่อสนามเด็กเล่นขนาดใหญ่ให้เราได้เข้าไปลองเทคโนโลยี เอ ไอ ใหม่ ๆ สนุกๆ
ๆ ครับผม
แล้วก็ยังเป็นเหมือนคลังทรัพยากรที่ทรงพลังมาก ๆสำหรับคนที่อยากจะสร้างสรรค์ผลงาน เอ ไอ ของตัวเองด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ เป็นทั้งสองอย่างในที่เดียวเลย
ค่ะ
ผมขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดไว้นิดนึงนะครับ
ได้เลยค่ะ
ในเมื่อเครื่องมือ เอ ไอ ที่เมื่อก่อนอาจจะดูซับซ้อนเข้าถึงยาก มันกลายมาเป็นสิ่งที่เข้าถึงง่าย ปรับแต่งง่ายขึ้นมาก ๆ ผ่านแพลตฟอร์มอย่าง Hugging Face เนี่ย
ค่ะ
ลองคิดดูเล่น ๆ ครับว่ามันจะปลดล็อกอะไรกับอนาคตได้บ้าง ถ้าใคร ๆ ก็สามารถหยิบจับสร้างหรือดัดแปลง เอ ไอ เก่ง ๆ ได้ง่ายขึ้น อะไรคือสิ่งใหม่ ๆ ที่เราอาจจะได้เห็นในโลกของความคิดสร้างสรรค์ หรือเทคโนโลยีที่วันนี้เราอาจจะยังนึกไม่ถึงเลยก็ได้ครับ